สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปนี้เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะต่างๆ ได้แก่การวาดภาพ ปั้น ระบายสี ฉีกปะ พิมพ์ภาพ พับ ตัดปะนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์และศิลปะที่คุณครูเตรียมมา เดี๋ยวเราไปร่วมกิจกรรมพร้อม ๆ กันเลยนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูอ้อและ
ครูแมวค่ะ
ค่ะ เห็นครูแมวแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะรู้เลยว่ากิจกรรมอะไรหน่วยนี้เราเรียนเรื่องหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ต่อไปนี้นะคะ คุณครูแมวจะมาสอนวิธีการทำโทรศัพท์ ให้เด็กๆได้ดูนะคะ และให้เด็กๆได้ทำตามเป็นของเล่นอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปซื้อนะคะค่ะ เด็กๆคะเราจะมาฝึกการทำประดิษฐ์โทรศัพท์นะคะ เพื่อฝึกทักษะการฟังนะคะ อุปกรณ์ค่ะครูแมวมีอะไรบ้างคะ
กรรไกรค่ะ
ค่ะกรรไกรนะคะ 2
แก้วน้ำค่ะ
ค่ะแก้วน้ำนี้เป็นแก้วน้ำที่เหลือใช้นะคะ อาจจะเป็นแก้วที่มีอยู่ที่บ้านหรือแก้วไมโล นะคะโอวัลตินที่เด็กๆเคยมีอยู่หรือแก้วพลาสติกอะไรก็ได้ที่เราเก็บไว้ในบ้านนะคะ
แก้วพลาสติก
ค่ะครูแมวมีอะไรอีกคะ
หลอดอยู่นะคะ
ค่ะหลอดดูดนมแล้วก็
ค่ะเชือก
กาวนะคะ เหมือนเดิม กาวลาเทคที่เรายังเหลือจากการทำครั้งที่แล้วนะคะ และอะไรคะครูแมว
เชือกค่ะเชือก
เชือกอันนี้คุณครูใช้เชือกมัดของนะคะ
ที่มีอยู่
เพราะว่าคุณครูมีอยู่แล้ว ส่วนเด็กๆถ้าไม่มีก็เป็นด้ายนะคะ ที่ที่บ้านมีอยู่หรือเชือกที่ผู้ปกครองเคยเก็บเอาไว้นะคะ
เชือกอะไรก็ได้ค่ะ
ที่เหลือใช้แล้วนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ
กาวค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นสกอตเทป เยื่อเทป หรือ หนังไก่อะไรที่ผู้ปกครองมีอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถเอามาใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ
ค่ะครบแล้วค่ะ
ค่ะ เด็กๆมาดูขั้นตอนในการทำเลยค่ะ
แก้วนะคะสองใบนะคะ
ค่ะ เอาแก้วนะคะ
แล้วก็
เด็กๆขั้นตอนต่อไปเด็กๆเห็นไหมคะ
เจาะ
คุณครูแมวใช้คัตเตอร์เจาะขั้นตอนนี้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เด็กๆอย่าทำเองนะคะ มันอันตรายนะลูกคัตเตอร์ค่ะ เมื่อเราเจาะได้ครบทั้ง2ใบแล้วใช่ไหมคะครูแมว
ค่ะสองใบแล้วค่ะ
ไม่ต้องใหญ่มากนะคะลูกรูเล็กๆพอสอดได้เข้าไปได้ค่ะ ต่อจากนั้นก็นำเชือกที่มีอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวครูแมวจะ อันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ เพราะมันจะต้องอาจจะต้องใช้ปลายคัตเตอร์เพื่อเอาเชือกเข้าไป
ใช้ดินสอหรือว่าใช้อะไรก็ได้ค่ะ
ในรู ค่ะดินสอก็ได้อะไรที่เป็นแหลมๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ผูกปม
ผูกปม
เข้ากับหลอดอันเล็กๆเหรอคะ
ค่ะ
ตัดหลอดก่อนค่ะเด็กๆตัดหลอดให้เป็นอันสั้นๆแบบนี้นะคะ
หรือผูกปมก็ได้ค่ะ
หรือถ้าไม่มีก็ผูกปมธรรมดาก็ได้ขั้นตอนนี้ก็ให้ผู้ปกครองช่วยน้องๆนะคะอาจจะยากสักนิดสำหรับเด็กๆขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อเราผูกแล้วเห็นไหมคะ
เราก็มาแปะ อย่างนี้นะคะ
อันนี้คือ
ก็อย่างนี้
เด็กๆก็จะได้ลักษณะนี้นะคะลูกเมื่อเรามีปมแล้วเนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกจากแก้วของเรานะคะ และขั้นตอนต่อไปครูแมวก็จะตัดสกอตเทป
สกอตเทปนะคะแล้วก็ติดอันนี้ค่ะอยู่ข้างล่าง
อันนี้ เด็กๆร่วมทำกับผู้ปกครองนะคะลูกบางขั้นตอนอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้
แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งมาทับเลยค่ะ
วางลงไปแล้วก็เอา โทรศัพท์ของเรา วางลงไปเป็นฐานแบบนี้นะคะเราใช้สกอตเทปติดมันก็จะไม่หลุดออกจากกันค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะทำแบบเดียวกันอีกหนึ่งข้าง ค่ะ และเมื่อเด็กๆทำเรียบร้อยแล้วนะคะมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีฐานก็ได้ใช่ไหมคะครูแมว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเพื่อความสวยงามและคงทนไว้เล่นได้นานๆลูกก็ทำฐานขึ้นมาด้วยหนึ่งอันนะคะ เวลาเล่นก็
สวัสดีค่ะครูอ้อ
สวัสดีค่ะครูแมว
ค่ะ
เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะมีของเล่นเล่นตอนปิดเทอมโดยที่เด็กๆไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเลยนะคะ และ ยังมีอีกหลายอย่างที่เราสามารถประดิษฐ์ได้เองโดยที่ไม่ต้องซื้อนี่ก็คือโทรศัพท์ที่ครูแมวประดิษฐ์ มาไว้ให้เด็กๆดูนะคะอาจจะทำจากกล่องกระดาษลังที่ที่บ้านมีอยู่นะคะเพื่อใช้เวลาว่าง ในช่วงหยุดยาวนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมนะคะอยู่บ้านดูแลสุขภาพใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย